Google เปิดให้ใช้งาน Find My Device สำหรับค้นหา smartphone tablet หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่หายไปแม้ไม่ได้ต่อเน็ต ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะมาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ smartphone หรือว่าอุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆ ของ Android โดยทาง Google นะครับ ได้เปิดให้ใช้งาน Find My Device หรือฟีเจอร์ในการค้นหามือถือนะครับ หรือว่า smartphone Android รวมถึงแท็บเล็ตและอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นระบบ Android แม้ไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นั่นก็หมายความว่าถ้ามีการติดตั้งฟีเจอร์นี้ไว้นะครับในอุปกรณ์ Android ต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่า smartphone หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ต่อให้อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้หายไปนะครับ แม้ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต หรือว่าออฟไลน์อยู่ ก็ยังสามารถค้นหาอุปกรณ์เหล่านี้ได้ ซึ่ง Google Find My Device นะครับ จะช่วยค้นหาและส่งเสียงเรียกเข้า ลักษณะคล้ายๆกับว่ามีคนโทรหาเครื่องที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราตามหาอยู่จะมีเสียงริงโทนออกมา หรือแม้กระทั่งเมื่อเราทำหายนอกบ้านนะครับ เราก็สามารถตามหาได้ แม้อุปกรณ์เหล่านี้จะไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แต่ว่าหากมือถือ smartphone หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีการเปิดอยู่ ระบบ Android ของ Google ในตัวเครื่องนะครับ จะใช้เครือข่ายที่รวมมาจากอุปกรณ์ Android เครื่องอื่นๆ นับพันล้านเครื่อง ในการค้นหาอุปกรณ์ที่หายไป หรืออุปกรณ์ที่เรากำลังตามหานะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ใน smartphone Google Pixel แปด แล้วก็ Google Pixel แปด Pro ต่อให้ปิดเครื่องอยู่นะครับ หรือว่าแบตหมดก็ยังสามารถตามหาตัวเครื่องได้ด้วย และนอกจากอุปกรณ์ smartphone รวมถึงแท็บเล็ตแล้วนะครับ Find My Device ยังสามารถใช้กับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อบลูทูธไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจหรือว่ากระเป๋าเดินทางนะครับที่ติดกับอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับจะสร้างเครือข่ายของ Find My Device โดยเฉพาะ แต่ว่ายังเปิดให้ใช้งานเฉพาะป้ายบลูทูธยี่ห้อ Chipolo และ Pebble B จากนั้นนะครับจึงเริ่มเปิดให้บริการกับแบรนด์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Jio Motorola และนอกจากจะตามหาของได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งข้อดีของ Find My Device ก็คือช่วยป้องกันการติดตามแบบไม่รู้ตัวได้ด้วยนะครับ หากมีคนนำ AirTag หรือว่าแท็ก Bluetooth นะครับ มาแอบใส่ในกระเป๋าของเรา เพื่อการติดตามที่ไม่เหมาะสมนะครับอุปเพื่อการติดตามที่ไม่เหมาะสมนะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะสามารถป้องกันจุดๆนี้ได้ สำหรับ Find My Device นะครับ จะรองรับอุปกรณ์ Android ที่เป็น Android เก้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยยังเปิดให้ใช้งานในสหรัฐและแคนาดาเพียง สอง ที่นะครับ ส่วนประเทศอื่นๆ อาจจะต้องรอทาง Google อัปเดตอีกทีนะครับ แล้วก็ถ้า Google มีการอัปเดตนะครับ ทาง NEOTECH_Thailand จะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_Thailand อย่าลืมวันนี้